ธรณีแห่งพระศาสนาเรียกว่าปักหมุดพุทธศาสนาพื้นธรณี เป็นงานของพระศาสนาเป็นงานของพระพุทธเจ้าโดยแท้นี่
อริยังบุทธัสสะภะคะวะโตปุมปะพังกนมะกลังกโลมาเส
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิจโยโหหินชยสุชยมังคะเล อาปราจิตปันลังเก สิเสปทวิโปคะเร อาภิเสเกสัมปบุทธานา
ข้าแต่ท่านพระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่ท่านพระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งที่ดิน
ซึ่งที่ดิน
เป็นธรณีสงฆ์
เป็นธรณีสงฆ์
ถวายแด่วัดป่ามงคลธรรมในวันนี้
ถวายแด่วัดป่ามงคลธรรมในวันนี้
ขอพระภิกษุสงฆ์จงโปรดรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงโปรดรับ
ซึ่งที่ดิน
ซึ่งที่ดิน
เป็นธรณีสงฆ์
เป็นธรณีสงฆ์
ถวายแด่วัดป่ามงคลธรรมในวันนี้
ถวายแด่วัดป่ามงคลธรรมในวันนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อให้เกิดประโยชน์
เพื่อให้เกิดประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
ความเจริญรุ่งเรือง
ความเจริญรุ่งเรือง
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
นำได้มงคลถวายแด่พระเดชพระคุณพระญาณสิทธาจารย์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 8 ถือว่าเป็นการน้อมถวายบูชา เดี๋ยวเราเตรียมเครื่องเดชทำไว้แล้วไปเขาถวายพร้อมกัน จะได้เป็นอาจริยบูชาคุณพระพุทธเจ้าด้วย จะได้เจริญพรพี่น้องศรัทธาญาติโยมที่เป็นลูกศิษย์องค์อาจารย์ ได้เข้าถวายองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์แต่ละรูปพร้อมกัน
โขปุญญสะพุจโย การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ ความสุขคือความสงบ หาที่ไหนความสงบ หาที่ใจใจดี ใจใส เป็นบุญ
เรียนเชิญปัจจัย
สัมปันโน ทานะอุปปารมี สัมปันโน ทานะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน
ที่ดินของพระอาจารย์ที่ได้เป็นมรดกจากพระบิดาและมารดา พระรุ่งศักดิ์พุทธศิโลโอนเข้าวัดป่ามงคลธรรมไม่ใช่ว่าที่วัดป่ามงคลธรรมเป็นของอาจารย์รุ่งไม่พระอาจารย์รุ่งศักดิ์พุทธศิโล โอนเป็น ชื่อ พุทธศาสนาเป็นธรณีของพุทธศาสนาเป็นธรณีแห่งพุทธจักรเป็นธรณีแห่งพุทธธรรมเป็นธรณีแห่งพระสงฆ์ที่เป็นเจ้าของทั่วโลกทั่วจักรวาลความหมายอาจารย์โอนเข้าวัดป่ามงคลธรรมฉะนั้นศูนย์กลางก็เลยเป็นวัดป่ามงคลธรรม
เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา
พุทธเจ้าเป็นเอกในใจของท่านทั้งหลายโมทนาสาธุ สาธุ สาธุ
ไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา